เอียงข้างนึงวะ
เอาเลยไหมเนี่ย โอ้ยปัจจุบันไม่ยกพวกขึ้น
<laughs> ตัดออกทุกเส้นแล้วก็ดันใส่รถมันยังได้ง่ายจบไปรถ เอาง่ายฟังเอาก็บ่ง่ายตัวพุ่น <laughs> ง่ายตัวพุ่นนะ ง่ายฟังแล้วครับผม ห่วยห่วยห่วย <laughs> ไปส่งนอดิกฮะบ้านสไตล์รีสอร์ทครับผมหลังนี้ก็งบประมาณใส่ อยู่ บ้านไทยแล้วเด้อเล็กอ่ะเด้อ ก็สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong อีกเช่นเคยครับ การมื้อนี้ครับมื้อนี้สิบ่ได้ไปส่งเสาทางไหนเนาะแต่ว่ามื้อนี้สิพาทุกท่านครับไปยกโครงเหล็กครับยกจั่วนะ อันนี้ก็เทประกอบไว้เตรียมเทครับผมจะลูกค้าสร้างขึ้นมานำครับผม ให้ไปยกโครงหลังคาให้แน่ว่าซั่น ก็เลยต้องได้เตรียม ตัวไปนะพี่น้องนะจะให้ป้าแม็กบันเล็กไปถ่านะ สร้างเพิ่นถ่าอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งครับผมหน้างานครับเป็นจังไหนเนาะโครงเหล็กสิใหญ่ส่ำใดนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะ <coughs> การมองที่เราสิไปยกนะครับผมก็จะเป็น ตรงที่เขาเอาท่อชุดห้องน้ำนะ ชุดห้องน้ำ ตัวนี้ครับเมตร 20นะที่ว่า เอาไปส่งลูกค้านะครับผม เป็นห้องน้ำเมตร 20เนาะเนาะ ตอนนี้ก็ เพิ่นก็ทำการเชื่อมเหล็กใส่แปะใส่หยังเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ทำการยกขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ยกขึ้นไปตั้ง นะฮะนี่ครับตรงนี้ครับหน้างานเนาะ ฝั่งทางซ้ายมือนี่ไงโครงเหล็ก ไปเบิ่งก่อนว่า สิเป็นลักษณะ เอารถคือดับ รถดับ เทียบระยะก่อน เทียบระยะก่อนมันอยู่3ท่อนมันสิออกมากลางจัวพอดี เดี๋ยวขยับเข้ามาอีกจังหน่อยเอาสอบปูนออกให้นะเดี๋ยวขยับเข้ามาอีกจังหน่อย ตัวนี้ก็จะได้ อวยไหม โอ้ตัวนี้เนาะแล้วจะยกตัวนี้นะครับพี่น้องขึ้น หมุนอีกได้ปะ ม้วนให้มันต่ำที่สุด ม้วนให้มันต่ำที่สุดเลย เพราะว่ามันยามมันบ่ถึง
บ่ได้เลย
อะไร บ่อย่ามันไหลอย่ามันเดืองเอาจังซี่แหละมันยังจับง่าย
ทางเลย
<laughs> ฮะ เออ ก้อนละก้อนนั้นได้อยู่ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ม้วนซะเลยม้วนซะเลย เดี๋ยวทางใต้น้ำตีนนะ โอ้ยกขึ้นนี่ เดี๋ยวม้วนซะก่อนค่อยคล้องม้วนซะก่อนสองรอบค่อยคล้อง เอาละ คล้องตัวหนึ่งก่อนก็ได้ แล้วก็ม้วนจากรอบในสองรอบบ่ ม้วนลงพูนเลยบ่ต้องเอาคล้องถึง อีกรอบหนึงบ่ บ่แม่นรอบเดียวนะบ่
เสือกห้องมือบ้านก่อนที่ของไม่หันก็นี่ไปใส่เบิด
เอียงข้างนึงวะ
เอาเลยไหมเนี่ย โอ้ยเปิดมือบ้านนี่โยมพวกขึ้น
<laughs> ไปอย่าไปทางนี้เลยเด้อไปทางนี้เลย ปล่อยบุกหน้าปล่อยมือด้วย ปล่อยมือมึงดูได้บ่ได้คมบ่ บ่ได้คมเนาะ มาละเบิ่งกันเด้อกรอบบ่ ที่ตัวไหน ที่เขียนบ่ เรียกมันอยู่ไสอ่ะ ฮะ เอาไปอีกวะ ได้แล้วมั้งนี่ ฮะ ตีเล็กออกแน่ ติด ดันนะดัน เอาตัวใดก่อน
เดี๋ยวลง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 
ตัวผมมันก็ลงแล้วพุ่น
แล้วก็แบกลงแบกลงนะ ลงไปลงไปลงไป ว่ากัน
ทางพุ่นจะเพิ่งดึงนะทางพุ่นนะ ทางพุ่นจะเพิ่งดึงนะ มันลงแล้วทางพุ่นอ่ะเอาเสือกนะเอาเสือกมาดึงทางนี้นะลงอ่ะ เออ มันลงแล้วพุ่น ขึ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็เดี๋ยว เชื่อมยึดก่อนบ่นี่ หรือจังไหน ฟังนี่เขายึดก่อนบ่หรือจังไหน มันขึ้นได้นี่ มันออกได้เนี่ย สิเชื่อมข้างพี่ก่อนบ่ บ่ได้เดี๋ยวยกขึ้นอีกจังหน่อยคมไว้ เดี๋ยวยกขึ้นก่อนเด้อจังหน่อยเด้อ เดี๋ยวได้ เดี๋ยวใช้เพื่อตัด เข้าเรียมเสา ตัดออกทุกเส้นแล้วก็ดันใส่รถมันยังได้ง่ายจบไปรถ ตัวพุ่น <laughs> ไล่ตัดออกเห็นเบิร์ตก่อน ดันมา
บ่ใช้ก็ได้อย่างนี้
ใครอยู่
เพราะว่าตัวนี้เขาได้ใส่สากไว้เบิดอ่ะ
ต้องได้ เดี๋ยวได้ขอเสนอเนี่ยละ <laughs> ให้จุ่มปลายไว้เห็นปะ เวลาเขาแบบให้จุ่มปลายเขากลางแล้วเนาะ มันยังไม่ได้ดัน
งานมาเอางัดออกเลย
งานออกเชื่อมคือว่าน่ะให้มันได้ขอบนอกแมนอยู่ ตัวนี้ก็แล่นเล็กตรงขึ้นไปปุ๊บแล้วก็งอแงกเข่าจังหน่อย
ไปดันเอา
ทรงนอร์ดิกดิ
บ่เอาเนาะดิเศร้าเอา
นอร์ดิกกระเป๋า ทรงจัวธรรมดา
เป็นจั่วบานนี่ เปลี่ยนหลายอย่างก็
เป็นจัวแล้วเปลี่ยนมาได้ได้บัดนี้
ไม่เป็นโค้งแล้วก็ได้บาน
<laughs> คือห้องเราเปลี่ยนมาได้ได้บัดนี้
แล้วว่าเป็นโค้งว่าโน่นนี้บ่เอาบัดนี้
นอร์ดิกใส่ประตูกลมไอ้ใส่อัน
อันนี้ก็ใส่กลมคือเอา
กลมๆ ใส่กลมคือเก่า
ใส่กลมสามพุ่นใส่หนีใส่ขอบใส่ขอบนี่
โอ
กลม้ กลมสาม ประตูใหญ่
อ๋อมันเห็นด้วยไก่เฮ็ดติดหลังแงมันก็หลอนแล้ว เนาะ
<laughs> มันก็เบิ่งเทียบใส่กันเลยติ
ไอ้หลอนเนี่ยมันหลอนเนี่ยคันไปอยู่น้ำมันน่ะมันตัวใหญ่อยู่
เออ เป็นหลอดๆเลยติ
ก็หลอดที่แหละหลอนหรอวะ
<laughs>
จังไงหรอวะ
เอาดัน
จังไงหรอวะ แล้วถึงไปซอย
ถ้าตัวนี้ยังไม่ได้ลงทางฝุ่นยังไม่ลงทางนี้ลงอ่ะดันเออได้ดิ
เสมอเลย
เสมอเป๊ะเลย
ไปดูมันขึ้นมาเลยช่องเสา คนอื่น
ในการเชื่อมลอกบัน อ่ะยายฟังเอ้าก็บ่ยายตัวพุ่น <laughs> ยายตัวพุ่นนะ อ่ะยายฟังแล้วครับผม ห่วยห่วยห่วย <laughs> อ่ะเป็นทรงนอร์ดิกฮะมันสไตล์รีสอร์ทครับผมหลังนี่ก็งบประมาณใส่ อยู่250,000ครับผมพร้อมล้างติดขึ้นอยู่เนาะ ล้างเท้าขึ้นอยู่เลย250,000ว่าซั่น นะครับ อ่ะโอเคครับเรียบร้อยครับ นี่อะไรสิใจไปโพสได้บัดเลย <laughs> โอเคครับเรียบร้อยครับ อ่ะ โอเคครับเรียบร้อยครับเสร็จภารกิจครับผมสำหรับการมายกหลังคานะครับผมโครงหลังคาของ บ้านนะบ้านหรือรีสอร์ทนะ <laughs> ประมาณนี้นะ ตัวมือนี่เฮ็ดง่ายๆเลยพี่น้องเลย บ่ได้เฮ็ดยาก คือสมัยแต่เก่าแต่กี้ขึ้นไปตั้งนั่งร้านขึ้นไปง่อยอยู่เทิงพู้น ครับผมแต่เสร็จเรียบร้อยครับผมก็ โอเคครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับการ ที่เรา มายกโครงหลังคาครับผมก็สร้างเพิ่นก็มาเอาเสานำเฮาแหละครับผมก็ มาซอยกันครับบ่เป็นหยังใกล้ๆกันเนาะ ใกล้ๆกันนี่ครับโครงหลังคา พอขึ้นแล้วก็แบบนี้แหละครับดูดีเด้ เห็นบ่ จะเป็นบ้านทรงนอร์ดิกเนาะว่ามันนอร์ดิกที่แรกว่าสินอร์ดิกนะ สไตล์นอร์ดิกว่าซั่นบัดเอาไปมาโอ้ยเอาทรงจั่วแหละว่าซั่น ครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับใครที่ สนใจครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไปด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมขอตัวไปทำงานต่อก่อนนะครับผมเพราะว่างานเยอะเลยครับผมงาน กำลังอังครับอังครับอังคือกันงานหลายครับงานกำลังเป็น อันนั้นเข้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ